จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสอนเขียน Neuro Fuzzy ในโปรแกรม พี แอล ซี หรือว่า SysMax Studio แล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีโค้ด loop ใน Arduino ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะควบคุมมอเตอร์ให้ทำงานเข้า set point ที่ Neuro Fuzzy ทำนายนะครับ โดยคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนโค้ด loop ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับ เพื่อที่จะควบคุมองศาของมอเตอร์นะครับ โดยในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนเรียกใช้ไลบรารีต่างๆนะครับ ไลบรารีนี้นะครับก็จะเป็นไลบรารี Task Scheduler นะครับ ก็คือการทำงานแบบ Real Time อันนี้ก็จะเป็นไลบรารี ไอ ทู ซี ปกติครับ ต่อมาเป็นไลบรารีของ Gyro นะครับ วัดองศาครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกในส่วนของตัวแปรต่างๆครับ ตัวแปร Gyro มอเตอร์ข้างซ้ายข้างขวา Set point ค่า value นะครับ แล้วก็พวกค่า PID นะครับ โดยงานของผมเนี่ยใช้ MATLAB คำนวณมาแล้วนะครับว่าค่า gain เค พี เนี่ยจะต้องอยู่ที่ เก้าจุดห้า เค ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ เค ดี อยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ครับต่อมานะครับเป็นประกาศเวลาในการทำงานของ task นะครับ โดยทุก task ของผมเนี่ยจะทำงานทุกๆ แปดสิบ millisec นะครับ หลังจากนั้นก็จะสั่งให้ scheduler เนี่ย run แล้วก็เอ่อ zero gyro เนี่ยทำงานครับต่อมาก็จะเป็นการประกาศขาตัวแปรต่างๆนะครับ อันไหน input output แล้วก็เรียกใช้ serial begin ที่ เก้าพันหกร้อย baud rate นะครับ แล้วก็สั่ง run ทุก task เลย ต่อมานะครับของผมนะครับ ก่อนที่มันจะเริ่มทำงานเนี่ย ผมก็จะให้การยกโบกี้เนี่ย คือเราไม่รู้ว่าตอนที่เราเลิกหรือว่าเราปิดสวิตช์เนี่ยมันยกไปเท่าไหร่ ข้างไหนยกอะไรยังไงนะครับ เราก็เลยจะทำการเขียน set home ให้มันนะครับ โดยที่นะครับใน setup เนี่ย เราจะให้มันลงมาแตะที่ limit switch นะครับ ก็คืออยู่ที่ค่าเริ่มต้นนะครับ เหมือนการ set home ก็คือลงมาต่ำสุดทั้ง สอง ตัวเลย นี่นะครับ มอเตอร์ pin A นะครับ แล้วก็ pin B แล้วต่อมา void loop นะครับ ก็คือสั่งให้ task ทำงาน แล้วก็ void gyro นะครับ ก็คือการ map ค่า gyro นะครับ โดยเอาค่าความเร่งเนี่ยของแกน y นะครับ มา map โดยมีค่าที่ลบ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึงบวก หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหก นะครับ map ค่าให้มันเป็น ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศานะครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็เราก็เอามา calibrate อีกทีหนึ่งเป็น ศูนย์ถึงสี่สิบห้า นะครับ ก็คือเอียงไป มันก็จะยกเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า นะครับ แล้วเราก็จับตัว degree เนี่ยเท่ากับ calibrate underscore สอง นะครับ หลังจากนั้นครับก็จะมีเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันยก สอง ทางใช่ไหมครับ เราก็จะตั้งเงื่อนไขว่าถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์ เนี่ย เราจะให้ degree เนี่ยมาเท่ากับ degree คูณลบหนึ่งเลยครับ ก็คือถ้าค่ามันได้เป็นลบถูกไหมครับ คูณลบหนึ่งเข้าไปก็จะได้เป็นค่าบวก ก็จะเป็น ศูนย์ถึงสี่สิบห้า ทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็น void get value นะครับ ก็คือการรับค่าจาก พี แอล ซี นะครับ โดย value ที่ analog หนึ่ง เรารับค่า set point ที่ หนึ่ง แล้วก็ value สอง analog read เอ สอง เนี่ยก็คือรับค่า set point ที่ สอง นะครับ เราจะ map ค่า พี แอล ซี ส่งมา ยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ เราก็จะ map ตัวนี้เป็น ศูนย์ ถึง สี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น set point ที่ Neuro Fuzzy ทำนายเนี่ย ศูนย์ ถึง สี่สิบ นะครับ ดูได้จาก อี พี ที่ สาม นะครับ ครับต่อมาเป็นมอเตอร์ A ครับ จะเป็นการเขียน PID แล้วครับ โดยเราจะประกาศให้ error เท่ากับนะครับ set point หนึ่งลบ degree นะครับ จะได้เป็นค่า error ออกมา และค่า p เนี่ยก็เท่ากับ เค พี คูณ error เลยนะครับ ปกติเลย ตามหลักการ PID นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัว i ก็คือค่า เค ไอ นะครับ คูณกับ error แล้วก็คูณอยู่กับช่วงเวลาที่เราทำ ก็คือตรงนี้นะครับ หลายๆคนอาจงงว่าทำไมต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ ด้วย ก็เพราะว่าเราจะต้องไปคูณกับเวลาที่เราทำงาน โดยผมตั้งให้ โดยผมตั้งเวลาการทำงานของผมเนี่ยเป็น แปดสิบ ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ ผมก็เอาค่า i ของผมเนี่ยมาคูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสิบ millisec นะครับ ก็คือการเทียบเวลานั่นเอง ต่อมาเป็น derivative นะครับ ก็คือการเอา error มาลบกับ last error นะครับ แล้วก็หารด้วยเวลาที่เราทำงานเหมือนเดิมนะครับ แปดสิบ millisec หลังจากนั้นเราก็ประกาศให้ตัว d นะครับ เท่ากับ เค ดี คูณกับ derivative ตรงนี้เลยครับเสร็จแล้วครับ PID เราก็จับตัว PID เนี่ยมามาบวกกันเอาไว้ในตัวแปรตัวแปรหนึ่งเพื่อที่จะไปสร้างมอเตอร์นะครับ เมื่อเราได้ตัวแปรแล้วเนี่ยเราก็มาตั้งเงื่อนไข อันนี้เป็นเงื่อนไขที่บอกว่าถ้า degree เนี่ยหรือว่า feedback มากกว่า set point แล้วเนี่ยมอเตอร์มันจะต้องหมุนกลับทางถูกไหมครับ นี่ครับหมุนลง โดยในขณะที่มันหมุนกลับทางครับ ค่า output ตรงเนี้ยมันจะเป็นลบ ผมก็เลยกำหนดให้มันว่าถ้า output เนี้ยมันต้องเป็นลบอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ใน loop เนี่ยมันคูณลบหนึ่งไป output มันก็จะได้เป็นบวกนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันได้แบบลบเนี่ย มอเตอร์มันจะไม่หมุนแล้วครับ หรือไม่มันก็จะหมุนกลับทาง ต่อมาเป็น else if นะครับ set point มากกว่า degree นะครับ ก็คือให้มันทำงานค่อยๆ ขึ้นไปแตะ set point ปกติเลยนะครับ ต่อมาบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็คือ last error เท่ากับ error เราให้ error ในการทำงานเนี้ยเท่ากับ error ครั้งสุดท้ายในตัวแปรนี้ครับ ก็คือเราย้ายตัวแปร error เป็น error ใหม่กับ error เก่าอะไรประมาณนี้ ในมอเตอร์ B นะครับ ก็เหมือนกันเลย แค่ตัวแปรเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นมีเลข สอง เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าผมคุมสอง loop นะครับ แต่มันเป็น PID เหมือนกัน ค่า เค พี เค ไอ เค ดี ก็เท่ากันครับ หลักการก็เหมือนเดิมที่ผมได้อธิบายไปข้างบนนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ closed loop PID ในการควบคุมมอเตอร์นะครับ รักษาตำแหน่ง เดี๋ยวคลิปการทำงานภาพรวมเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมต่อ อี พี ห้า นะครับ อี พี สุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ